สถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดจันทบุรี ฝนที่ตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่ทางการเกษตร ในพื้นที่อำเภอขลุง อำเภอแหลมสิงห์ อำเภอท่าใหม่ อำเภอเขาคิชกูฏ และเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี หลังเกิดเหตุจังหวัดได้ประสานขอรับการสนับสนุนเรือท้องแบน รถบรรทุกขนาดใหญ่จากปภ.เขต 17 และระดมกำลังทหาร อาสาสมัครกู้ภัย เข้าอพยพผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และประชาชนที่ประสบภัย ไปยังศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี และศาลากระต่ายเทศบาลเมืองจันทบุรี พร้อมแจ้งเตือนประชาชนหากไม่มีความจำเป็น หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้ามาพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรี เนื่องจากถนนบางสายรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ เบื้องต้นมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทุกอำเภอ ส่วนใหญ่น้ำระบายไม่ทันและเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและสวนผลไม้ หากไม่มีฝนตกลงมาอีก คาดว่าระดับน้ำจะลดลง และกลับเข้าสู่ภาวะปกติในอีก 1-2 วัน โครงการชลประทานจันทบุรียังคงออกประกาศแจ้งเตือนน้ำล้นตลิ่ง ขอให้ประชาชนขนสิ่งของขึ้นที่สูง ป้องกันความเสียหาย ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมเขตเทศบาลเมืองจันทบุรียังทรงตัว มีน้ำรอการระบายลงสู่ทะเลอีกจำนวนมาก
สถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีระดับน้ำยังคงทรงตัวในหลายพื้นที่เช่นหมู่บ้านนาฏศิลป์ชุมชนพญาตังชุมชนโรงฆ่าสัตว์โดยทางเทศบาลเมืองจันทบุรีและทหารจากกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้นำเรือท้องแบนนำอาหารและน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เฝ้าทรัพย์สินมีค่าอยู่ในบ้านส่วนผู้สูงอายุผู้ป่วยเด็กได้อพยพมาที่ศูนย์พักคอยอาคารเฉลิมพระเกียรติของเทศบาลเมืองจันทบุรีแล้วส่วนโครงการชลประทานจังหวัดจันทบุรีได้ออกประกาศแจ้งเตือนน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากมีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอมะขามและอำเภอเมืองจำนวนมากทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งในเขตตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจึงแจ้งเตือนประชาชนให้ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงป้องกันความเสียหายธงชัยมีทัพทีมข่าวสวทจันทบุรีรายงาน
ส่วนชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตลาดวังหลังและท่าน้ำวังหลัง พื้นที่กรุงเทพมหานคร ยังคงได้รับผลกระทบจากระดับน้ำเจ้าพระยาสูงขึ้น ในช่วงน้ำทะเลหนุนสูง ส่งผลกระทบมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ โดยวันนี้ระดับน้ำลดลงทำให้พื้นที่บริเวณตลาดวังหลังไม่มีน้ำท่วมขัง แต่ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ทะเลหนุนต่อเนื่อง ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดทำแนวกระสอบทราย และเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำต่อเนื่องพร้อมจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นางธราพรอำนวยสารผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยเปิดเผยว่าสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ3จุดตั้งแต่บริเวณท่าน้ำศิริราชวังหลังวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนพร้อมมั่นใจหากมีพายุระลอกใหม่เข้ามาได้เตรียมแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อลดผลกระทบแก่ประชาชนบริเวณพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
เราก็ได้ดำเนินการโดยจัดเรียงกระสอบทราย ผู้ประกอบการบริเวณนั้นก็ทราบถึงสถานการณ์ของน้ำนะเพราะเรามีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเสียงตามสาย แล้วก็มีผู้แทนชุมชน ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ช่วยให้ข้อมูลในส่วนนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศภายในตลาดพบว่ามีประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งอาหารและของใช้ตามปกติโดยร้านค้าส่วนใหญ่เปิดให้บริการเช่นที่ร้านขายของเบตเตอร์เล็ตเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์น้ำท่วมขังเกิดจากทะเลหนุนขึ้นลงตามปกติ
ไม่ใช่ท่วมขังแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะคะ คือมันท่วมอย่างเงี้ยประจำแต่ว่าหมายถึงว่ามันขึ้นมาปิ่มๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงไป แต่ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกมันก็จะนานนิดนึงอาจจะมากกว่าชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่ว่าตอนเนี้ยแค่ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงก็ลงแล้ว
อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าน้ำทะเลจะหนุนสูงในช่วงวันที่ 15-16 ตุลาคมนี้อาจส่งผลให้น้ำท่วมขังสำนักงานเขตบางกอกน้อยได้มีการเตรียมแผนรองรับล่วงหน้าไว้แล้วเพื่อให้สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ส่วนพื้นที่ชุมชนนอกน้อยตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเข้าสู่สภาวะปกติไม่มีน้ำท่วมขังแต่ยังคงเฝ้าระวังทะเลหนุนสูงต่อเนื่องคาดว่าภายใน1สัปดาห์สถานการณ์จะดีขึ้น
นายกร พันธุเสนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีเปิดเผยถึงภาพรวมพื้นที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยจังหวัดนนทบุรีว่าส่วนใหญ่ในอำเภอเมืองและอำเภอปากเกร็ดจะได้รับผลกระทบมากที่สุดโดยเฉพาะชุมชนพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่นอกคันกั้นน้ำและคาดว่าสถานการณ์น้ำหลังวันที่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไปจะลดลงเนื่องจากกรมชลประทานจะระบายน้ำในอัตราปริมาณน้ำที่น้อยลงทำให้เชื่อมั่นได้ว่าภายใน1สัปดาห์สถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ณตอนนี้เนี่ยชลประทานเนี่ยคาดการณ์ว่าอาจจะมีพายุเข้าก็เลยเร่งระบายน้ำเพื่อให้น้ำที่เก็บกักในเขื่อนได้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับในช่วงที่ผ่านมาจะดูเยอะหน่อยแต่ช่วงนี้จะเริ่มเบาลงเรื่อยๆครับสถานการณ์จะดีขึ้นในอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะเกือบปกติ
เช่นที่ชุมชนนอกน้อย ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ได้รับรายงานว่าชุมชนดังกล่าวมี 30 หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ที่ผ่านมาเทศบาลได้ให้ความช่วยเหลือ ให้กระสอบทรายเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนช่วงทะเลหนุนสูงได้ โดยหนึ่งในประชาชนที่อาศัยในชุมชนนอกน้อยเล่าให้ฟังว่าชุมชนได้รับผลกระทบมีน้ำท่วมขังแล้วกว่า1สัปดาห์ ระดับน้ำจะขึ้นลงตามทะเลหนุน โดยวันนี้น้ำลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ไม่มีน้ำท่วมขัง แต่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่ถ้าเปรียบกับปี 2554 ที่ผ่านมา ถือว่าปีนี้น้ำมีปริมาณน้อยกว่า
7-8 วันอะในซอยบ้านผมก็ท่วมเอาตรงนี้นะรถเก๋งวิ่งไม่ได้บ้านผมอยู่ริมแม่น้ำเลยนะเจ้าพระยาเข้าซอยไปข้างล่างผมนอนไม่ได้เลยต้องขึ้นนอนข้างบนก่อนถ้าพายุเข้ามาท่วมแน่
ทั้งนี้กรมชลประทานเตือนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างปัจจุบันมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำล้นตลิ่งอีกระลอกจึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาข่าวแจ้งเตือนจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติอย่างใกล้ชิดไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมนี้อุไรวรรณ กลิ่นหอมรายงานจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้ยังคงต่ำกว่าคันกั้นน้ำ 1.15 เมตร โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำที่อำเภอบางไทรตรวจวัดปริมาณน้ำไหลผ่านกรุงเทพมหานครเฉลี่ย 2,820 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณปากคลองตลาดอยู่ที่1 เมตร 85 เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางยังต่ำกว่าระดับคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ประมาณ1 เมตร 15 เซนติเมตรยังไม่ส่งผลกระทบในพื้นที่โดยวันนี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะขึ้นสูงสุดเวลา 20:59 น.สำหรับระดับน้ำแนวคันกั้นน้ำด้านตะวันออกยังอยู่ในระดับปกติปริมาณฝนในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากรุงเทพมหานครฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางปริมาณฝนสูงสุดที่จุดวัดประตูระบายน้ำประชาร่วมใจเขตมีนบุรี 44.5 มิลลิเมตร กรมชลประทานเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงจากพายุโซนร้อนคมปาซุโดยได้เพิ่มการระบายน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พร้อมเตือนประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำป่าสักวันนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปรับลดการระบายน้ำลดลงเหลือเพียง 50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำของแม่น้ำป่าสักด้านท้ายเขื่อนระดับน้ำลดลงต่อเนื่องที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีอำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านแม่น้ำลพบุรีระดับน้ำในแม่น้ำที่อำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงทรงตัว สำหรับลุ่มน้ำเจ้าพระยาระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลดลงทุกสถานีเช่นกันอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ปริมาณไหลผ่าน 2,227 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่เขื่อนเจ้าพระยาระบายลดลงเหลือ 2,330 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนสถานการณ์คลองชัยนาทป่าสักที่ตำบลพุคาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของทุ่งฝั่งซ้ายระดับน้ำลดลงกว่า 1 เมตรสามารถใช้เส้นทางสัญจรภายในหมู่บ้านได้แล้ว ขณะที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีกรมชลประทานยังคงเร่งระบายน้ำลงสู่คลองชัยนาทป่าสักอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ อย่างไรก็ตามล่าสุดจากอิทธิพลของพายุคมปาซุ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้แจ้งเตือนด่วนที่สุดให้ประชาชนขนของขึ้นที่สูง พร้อมติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด โดยนายอภิรักษ์ศรีกุลวงศ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ลงนามแจ้งด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้แจ้งเตือนประชาชนเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนื่องจากอิทธิพลพายุโซนร้อนคมปาซุส่งผลให้มีฝนตกในพื้นที่เหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ทำให้ปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เพื่อเป็นการควบคุมระดับน้ำและปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์จะเพิ่มการระบายน้ำโดยทยอยเพิ่มขึ้นเป็นลำดับจากอัตรา100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันที่ 13 ตุลาคม 2564 เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงอัตรา 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อทรัพย์สินของประชาชนจากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 2-2.5 เมตร จึงขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ทราบขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไว้ในที่สูงและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไป ขณะที่มวลน้ำจากแม่น้ำชีที่ไหลเข้าเขตอำเภอกันทรวิชัยและอำเภอเมืองมหาสารคามส่งผลให้เขื่อนวังยางมีระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่อง ชลประทานเดินเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งการระบายสู่ท้ายเขื่อนคาดใช้เวลา 2-3 วันระดับน้ำจะลดลง
นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำที่อำเภอโกสุมพิสัยระดับน้ำลดลงเฉลี่ย 40-50 เซนติเมตรส่วนอำเภอกันทรวิชัยซึ่งเป็นเขตรอยต่อรับมวลน้ำจากอำเภอโกสุมพิสัยระดับน้ำเพิ่มขึ้น 5-10 เซนติเมตรพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้ว 5 ตำบล 47 หมู่บ้านที่นา 18,089 ไร่ถนนถูกตัดขาดแล้ว 1 แห่งคือบ้านกุดหัวช้างต้องใช้เรือสัญจรเท่านั้นแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยควรเสริมกระสอบทรายเก็บทรัพย์สินขึ้นที่สูงและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยตำบลท่าขอนยางมีผู้อพยพเข้าศูนย์พักพิงแล้ว 4 ครัวเรือนเนื่องจากน้ำท่วมสูงส่วนที่เขื่อนวังยางระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 39 เซนติเมตรมีการเดินเครื่องผลักดันน้ำแล้ว 11 เครื่องอาจต้องเดินเครื่องเพิ่มเติมเพื่อเร่งการระบายลงสู่ท้ายเขื่อนโดยน้ำจะไหลเข้าเขตตำบลเกิ้งลาดพัฒนาอำเภอเมืองมหาสารคามและตำบลท่าตูมอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปคาดว่าจะใช้เวลา 2-3 วันมวลน้ำน่าจะพ้นเขตจังหวัดมหาสารคามแต่ต้องเฝ้าระวังจากอิทธิพลพายุคมปาซุในช่วง 2-3 วันนี้หากฝนตกในพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำชีอาจเพิ่มสูงขึ้นอีกเน้นย้ำสำรวจผนังกั้นน้ำให้มั่นคงแข็งแรงสำรวจผู้ประสบภัยและให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทั่วถึงพงษ์นภาวรวาลัย สวท.มหาสารคาม